สวัสดีครับ วันนี้ ก็จะมาถึงขั้นตอนการ ตั้งแท่นเครื่อง ซึ่ง เราก็จะใช้ เหล็กแผ่น เหล็กแผ่นหนาหกมิล ก็ความหนาก็กำลังดี มีความแข็งแรงทนทานดี มาเครื่อง โตโยต้า ใน ดีแม็ก นะครับ ติดตามรับชมกันครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัดแบบแล้ว ตัดแบบเจาะรูเพจ ประกบเข้าไปแล้วที่แท่นเครื่อง แล้วก็ที่ลูกยางแท่นเครื่อง เราจะทำเป็นเหล็กชิ้นนะครับ เป็นเหล็กชิ้น วางตามแบบแท่น ตอนนี้ก็ได้ประกบไปแล้วสองชิ้นทีนี้ ก็จะมาเหลือแท่นที่ต้องเชื่อม ตัวที่ต้องเชื่อมประกบ เดี๋ยวเราไปติดตามดูว่า หน้าตามันออกมาเป็นยังไงครับ เราก็ไม่ต้องใช้ อุปกรณ์อะไรมาก นี่เลยครับ แท่นไฟเบอร์ตัดเหล็ก ตอนนี้เราก็ได้วาดแบบเรียบร้อยแล้ว กับที่เราวัดไว้ ก็จะใช้แท่นไฟเบอร์เนี่ยครับเป็นตัวตัดตัดตามแบบที่เราตัดไว้ แล้วจึงค่อยนำมาเชื่อมประกบเป็นหนึ่งชิ้น ก็จะได้แท่นเครื่องหนึ่งข้าง อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามาตัดกันก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ชิ้นงานมาแล้วครับสองชิ้นเดี๋ยวเราก็จะทำการ เจียแต่ง เจียลบรอยตัดรอยอะไรให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะทำการเชื่อมประกอบก็เป็นแท่นเครื่องนะครับ เดี๋ยวพักเจียตกแต่งกันก่อน ตอนนี้แท่นเครื่องสองข้างก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ มาชมกัน ตอนนี้ด้านข้างนี้ก็ทำการใส่ท่อไอเสียเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แท่นเครื่องเสร็จเรียบร้อย ทั้งสองข้างนะครับ ก็ตำแหน่งของเครื่องก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้ ก็ก็ดูดีครับสวยงามดีครับ ไว้ติดตามชม ภาคต่อไป อี พี สาม นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ